แตงโมผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้กับเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆเม็ดแตงเล็กๆกลายเป็นแตงผลใหญ่ สวัสดีค่ะเด็ก
ๆสวัสดีค่ะคุณครูเจนค่ะ
สวัสดีค่ะครูกุ้งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูเจนและคุณครูกุ้งกันนะคะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะคุกกิ้งวุ้นแตงโมผลไม้รวมค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรียนรู้หน่วยเรื่องผลไม้กันค่ะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆมาดูกันเลยนะคะว่ามาเรียนรู้กันเลยว่ามีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรกันบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็น แตงโมค่ะแตงโมนี้นะคะคุณครูคว้านเนื้อของแตงโมออกแล้วนะคะก็จะเป็นเปลือกของแตงโมข้างในนะคะ เมื่อเราคว้านแล้วนะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น น้ำเปล่าค่ะน้ำตาลทรายนะคะผงวุ้นค่ะ นี่ค่ะเรามาทำผงวุ้นกันก่อนเลยค่ะเด็กๆน้ำก่อนนะคะ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำเสร็จแล้วนะคะต่อมานะคะเราเติมผงวุ้นนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเด็กๆการสังเกตให้ผงผงวุ้นผงวุ้นละลายหรือยังนะคะให้เด็กดูนะคะถ้าผงวุ้นยังติดเกาะอยู่กับทัพพีแสดงว่ายังไม่สุกนะคะ คนจนเดือดแล้วนะคะให้เติมน้ำตาลลงไปนะคะ เติมพอประมาณนะคะ เมื่อวุ้นละลายแล้วนะคะน้ำก็จะใสเป็นแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราพักทิ้งไว้สิบนาทีนะคะเด็กๆต่อมาเลยค่ะ
วันนี้ครูกุ้งกับครูเจนก็ได้เตรียมแอปเปิลมานะคะเป็นแอปเปิลสีเขียวนะคะแอปเปิลเขียวนี้ก็จะมีเปลือกสีเขียวแล้วก็ข้างในก็จะเป็นสีขาวเขียวอ่อนๆหน่อยนะคะรสชาติก็จะหวานๆอมเปรี้ยวค่ะต่อมาก็จะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงนี้ก็จะมีสีเหลืองนะคะเปลือกของมันถ้าเป็นมะม่วงสุกก็จะเป็นสีเหลืองแต่ถ้ามะม่วงที่ว่าแก่ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลำไยค่ะเนื้อของมันก็จะเป็นสีขาวใสๆนะคะมีเม็ดสีดำๆค่ะแล้วก็จะมีเปลือกแข็งๆนะคะ สีน้ำตาลหน่อยๆค่ะพุทราค่ะซึ่งพุทรานี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแอปเปิลเขียวนะคะจะมีสีเขียวข้างในก็จะเป็นสีขาวอ่อนๆเขียวๆด้วยนะคะแต่ว่าลูกมันจะเล็กกว่าแอปเปิลเขียวหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรก็จะมีลักษณะสีขาวแล้วก็จะมีเม็ดของมันอะ ดำๆเม็ดเล็กๆค่ะ เปลือกของมันก็จะเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็แตงโมค่ะ แตงโมก็จะเป็นเนื้อเนื้อของมันก็จะเป็นสี แดงแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาเติมผลไม้ลงใน แตงโมกันเลยค่ะ แรกเลยนะคะ ก็จะเป็น พุทราค่ะ เติมพุทรานะคะ เป็นแตงโมนะคะ เนื้อของแตงโมนะคะเด็กๆ แก้วมังกรค่ะ แอปเปิลเขียวค่ะ ก็เป็นลำไยนะคะ มะม่วงค่ะ เนื้อของมะม่วงนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเติมผงวุ้นกันวุ้นกันเลยนะคะ ค่ะก็เสร็จลงไปแล้วค่ะวุ้นแตงโมผลไม้รวมของเรานะคะที่คุณครูกุ้งกับคุณครูเจนช่วยกันทำเมื่อกี้นะคะค่ะกิจกรรมนี้นะคะจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามมือนะคะที่ให้เด็กๆหยิบจับผลไม้นะคะแล้วก็เด็กๆเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับผลไม้นะคะชื่อของผลไม้ แล้วก็ลักษณะของผลไม้นะคะสีของผลไม้แล้วก็รสชาติของผลไม้ค่ะทำให้เด็กๆนะคะรู้จักผลไม้มากขึ้นและเรียนรู้ที่จะรับประทานผลไม้มากขึ้นนะคะแทนที่จะไปทานขนม
กรุบกรอบ
กรุบกรอบนะคะเราหันมาทานผลไม้นะคะเพื่อให้สุขภาพสุขภาพอนามัยของเราแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็คุณครูเจนกับคุณกุ้งขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมส่งคลิปเป็นการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆสามารถ ทำกันในกิจกรรมของครอบครัววันหยุดในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ คือทำกันแล้วก็ส่งคลิปเป็นการบ้านส่งให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ